ขึ้นแล้ว
ก็เนี่ย อืมก็ใช่ไงทำไมอะ อืม อ้าวพี่แป๊บได้จบยังจบแล้วเนาะ
จบละขึ้นใหม่อยู่
อือฮึ
เอากดขึ้นแล้วทำไมไม่ขึ้นนะ
โอเค เร็ว คือโอเคให้ไม่คือละ กดไลค์กันกดไลค์กดไลค์
จอเพี้ยนไปอีกนะเดี๋ยวเทกัน
อืม <coughs>
เทกันจอเพี้ยนยังไงเออเพี้ยนไม่ช้าแม่งเป็นสี สีเพี้ยนนะ
แป๊บ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งบทสรุป อืม
ขออนุญาตเล่นตั้งค่าบราซิล
ฮะ เดี๋ยวไป
อ๋อว่าทำไมลากไม่ขึ้น แม่งตั้งค่าบราซิลอยู่ เร็วนะ ภาพแตกอะ
ไม่อะ
โอเคหายดีไปเล่นเกมปกติ
ภาพมันไม่เป็นสีอะ
หายใช่ไหม
หายแล้ว
แอดแม่งกากไอ้
โอเคพี่อ่ะผมขอเป็น VIP ได้ไหม
โลไว้ มา
เจอกันว่ะเจอกันเดี๋ยวเข้าเล่นห้องก่อน เธอกับฉันเธอกับฉัน ไอ้ที่เราเป็นงานของหาเกิดว่าพี่ไม่ออกดิพี่เขา stream ใหม่แล้วก็ไปดูสิไอ้น้อง ไอ้เขา stream ใหม่แล้วก็ไปดูซิ เออไปดูไปไปดูไป ไปกับเพื่อนผมว่ะ อืมมาแล้วพี่ เอาไปคนดู เออขนลุกอ่ะ อ่ะ อ่า พี่แบมตะโกนเรียกคนดูดิ
รอ
เพิ่งขึ้นอ่ะ ขึ้น ปวดฉี่เลยว่ะ
ใส่เลขเข้าก่อน
ไม่น่าเลย ทำทำไมวะ เอาไปขึ้นอะไรของเหรอ อืมอืมอืม อืม พี่หูแรก โอ้ยมาแล้วอ่ะ
นี่ใครวะนี่
ใครวะ
ไม่รู้ให้ เป็นชื่อกันไปชื่อเขาไปชื่อกันรอแป๊บเปลี่ยนชื่อกันเปลี่ยนไออเปลี่ยนอะไรกัน
อืมก็ไม่ใช่พี่กับพี่แล้วอ่ะ แล้วก็มาทักมันปะวะ
มันไม่ใส่สกินดิเทสอะแม่งไม่เท่ เป็นชื่อแป๊บเป็นชื่อแป๊บเป็นชื่อแป๊บรอ ขอแต่งญาติขออนุญาตแต่งตัวเป็นแบ
เออ
บราซิล
เบอร์ซิล
หลับตาจิ้มไปอันไหนก็คือได้ก็คือนั้น นี่อันนี้คือได้
เอาสิ
เอาไปซีเรียส เสื้อ
เอ้ยเอ้ยขอลองขอลองลองดิขอลองขอลองขอลอง
ก็หลับตาจิ้มไป
อืม
ไม่เอา
อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
เมาส์ไปไหนนี่
โอ้ได้อะไรนี่
นี่บราซิลเราดูนะเราดูแต่งตัวบราซิลโชว์
อืม
กางเกงอะ
อะไรวะ เดือนนี้เท่านี้ อันนี้อันนี้อันนี้
กางเกงก็ไอไปเป็นอันนี้เลยรองเท้าแตะเนี่ยได้ละบราซิล
โอ้ยอ่า
ไม่คิดอะไรเยอะ
อะไร
ไอวอลก็ไอวอลมันเข้ากับเสื้อ
อืมอันนี้นี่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 
ไอวอลสีแดง
โห พี่แว่นอยู่เพิ่งนะผมไปชุดก่อน
นี่ไปเป็นเคล็ดลับนี่ไอวอลสีแดงเสื้อก็สีแดง นี่บอกเลยยังไงก็รุ่ง
โอ้ชุดแช่
เฮ้ยยายไปเฮ้ยยายไปเฮ้ยยายไปยายไปยายไป
เอ็นเอ็นดูความน่ารัก
โหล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 อย่าตาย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 ออกเมฆมาแล้วเฮ้ย2-2แล้วเว้ย
โอ้ เฮ้ย อื้อหือผมปิดเสียงใน
มากดเลย
stream เดี๋ยวไม่เสียงดังไหมอะ พี่แป๊ม
ฮะ
อืมอยากโกแล้วขอร้องผมอยากหู
นี่แต่งตัวเป็นบราซิลนี่ จะไม่เหมือนเขา
โอ้ไปเบบาส่งบราซิลไงพี่อะ
เราต้องอย่าไปเหมือนเขาเราต้องแบบแปลกประหลาดหน่อย
ตัวนี้นะ
เอาเท้าจิ้มไปเลยแบบไอ้มาฮอบอก
เนี่ยผมจิ้มมันอะผมสุ่มจิ้มมันอะผมจิ้มได้แล้ว
ถ้าเปลี่ยนตั้งค่าเล่นนะขอเป็นตั้งค่าแบบหลักแบบปกติปกติ นี่อ่ะมาละ
ผมก็ได้แค่นี้แหละ
เนี่ยบอกเลยยุ่งเกมนี้ยังไงก็โดน
ผมขอ ปิดผมไปปิด Roblox ก่อน Roblox เปิดอะไรไม่รู้
go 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 go
Let's go baby
ไอวอลเสื้อแดงไอวอลต้องแดงเห็นไหม นี่ครับ ฆ่าบาซิ ว่าหมายดึงว่า เขาหลอน
ไปใกล้ๆก็ได้ใกล้ๆใกล้ๆ
เอ้ย เมาหลอนเอ้ยเมาหลอน
พี่ยังดูชุดผมชุดผมนี่เท่จัด
Habilidad en enfriamiento. Habilidad en enfriamiento.
อยู่ในใจเสมอ
Habilidad en enfriamiento.
โอ้ย เฮ้ย
ได้ผมจะใช้สเต็ปพี่ สเต็ปแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เอาติดติด
เดี๋ยว
Habilidad en enfriamiento.
ได้เลยพี่ชาย อยู่ไหนพี่ชาย
Habilidad en enfriamiento.
กดตายดิไอ้บุ๊กกดตายดิบุ๊ก
โอ้ยตาย
Primera sangre.
Habilidad en enfriamiento.
ผมว่าผมตายว่ะ เฮ้ยตายว่าไม่ติดว่ะ
ลูคัสไอ้ลูคัสนี่ยิงดู ลอง โอ้ยเองก็ยิงกันนานใจเย็น
โอ้อะไร
Asesinato doble.
สุดยอด
เนี่ย พลังโอ้สีเพี้ยนอีกแล้วเป็นอะไรอีกวะไม่เข้าใจเลย
สีไปอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่เป็นได้ทำไมต้องเป็นวะสีเพี้ยน
แล้วแต่ก็ฮอปืนอะไรไม่ให้เล่นก็เล่นไปเถอะ
หรือว่ามันเป็นแค่ เนี่ย
แล้วแต่จะเล่นใกล้ไกลไกลก็แล้วแต่
Aquí hay recursos.
โอ้ยไม่รู้มาเนี่ย
พี่แฟม
Thanks.
สวยน้องสวย รู้มาสวย เรื่องดู สีเพี้ยนอีกแล้วเป็นไรวะ อ้าว ไอ้รู้
เอ๊ะ
แตกจบแล้ว
Primera sangre.
โอ้
Habilidad en enfriamiento. Habilidad en enfriamiento.
อันนี้ต้องไปรีคอมไหม ถ้ามันเบลอร์หรือเธอไม่ชัดเจนมากกว่าน่ะ นะ
Habilidad en enfriamiento.
โอ้ย นี่ไง
ไหนวะ
อ่ะบุ๊กอย่ายืนรอบุ๊ก
หวังเลย
Habilidad en enfriamiento.
อยู่
Asesinato doble.
เอ้ยไม่น้อง
เอ็งมีแกนเอ็กกันมาไว้นี่
อยู่
ดูเกาะที่สิน้องเกาะดอนฟินเลยเฮ้ย โอ้โหสี่เพี้ยน
อะไร
จบแล้ว
พี่บอกใครอ่ะ
ไม่รู้อะเกาะพี่เกือบพัง
บอกแล้ว ก็นึง
สียังเพี้ยนนะสียังเพี้ยนเผื่อสีเพี้ยนเว้ย
Habilidad en enfriamiento.
Habilidad en enfriamiento.
อุ้ย ฮะพี่แฟม
Habilidad en enfriamiento.
ไม่ตายได้ไงวะ
อยาก
เออเปล่า
Primera sangre.
เปล่าขอขึ้นก่อนได้เปล่า ไม่ไหว ไม่ไหวก็โอ้พี่ติดได้บอพี่
Asesinato doble.
เป็นลูคัสยิงหัวกระจุยเลย
โอ้
โอ้ภาพไม่เป็นไรเนี่ยไม่มีอีกโอ้ ก็เป็นเพราะ
เฮีย
มันดูเมื่อเลยไม่มี
อัดไปเถอะ
อะไรมันตีแล้วสีมันอะไร
ตัวหนึ่ง เล่นไม่ถนัดเลยวะ มันเล่นแล้วมันเล่น
Habilidad en enfriamiento.
เก่ง
Habilidad en enfriamiento.
Primera sangre.
อ้าว ผมยาก่อนครับวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น โอ้ย
โอ้ย
Asesinato doble.
เอาสุด
เล่น stream
เอาสุด
คนละอย่างกับสีที่เล่นจริงเลยวะ
สีเป็นไรอ่ะ
มึงดูใน stream ยังเสียอะไรไม่ได้เสียเปลี่ยน
เฮ้ย
เบื่อเว้ย เบื่อไม่เบื่อเบื่อเว้ย จะเป็นเถอะขอร้องอย่าเป็น
ไปนะ
ขี่จอไปเลยไม่รู้ แล้วแบบ จอที่มันสีตกมาเลย
Habilidad en enfriamiento.
ตีเมาส์ก่อน
Primera sangre.
โปตาย
เออ มันก็บอกแล้ว
เออสีมันเพี้ยนเลย
เชียร์เป็นไร
เปิดจอหลักเลย ถ้าจอหลักสีเพี้ยนเออ
เชียร์ก็ผิด อ่าตาได้ผมไปรีคอมก่อนแม่งแหลกว่ะแต่แปลก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตา
Primera sangre.
ๆค้าง
Habilidad en enfriamiento.
อะไรวะ
Habilidad en enfriamiento. Habilidad en enfriamiento.
Asesinato doble.
มันไม่ไหวอยู่แล้วเขาตึงเกิน
โอ้โหสีจอก็เพี้ยนเหมือนเดิมเป๊ะ เปิดเหมือนเดิมแบบเดียว
เฮ้ย
อ๋อลืมซื้อปืน
มือหล่อนจังวะ มือยังหลอนเลย มือกูเนี่ย พี่เต้ยว่าไม่ติด
ไปมั่วหมดแล้ว
โอ้ยเขาเอาจัด
ว่าง
Asesinato doble.
ดูคัดได้เฉย
โอ้ย
ว่าเล่นว่ะเบื่อเว้ย
ถ้าน่าเป็นเรียคอมเหมือนแม่งพาที่ผาย ตอนนี้ผมไปเรียนคอมหมดแล้วมั้ง
Aquí hay recursos.
เป็น
Thanks.
สองควง ตายที่
Habilidad en enfriamiento.
ไม่ได้ทำอย่างนี้
มือผมมันหลอนๆวะ คือผมไปเล่น Blox Fruits มาเยอะวะ เก็บติด Blox Fruits มาเยอะเฉย
ตาย ไม่ขาดนะ ทำหัว
Primera sangre.
Habilidad en enfriamiento.
เดี๋ยวมาผมไปเรียนคอมมา